แต่แพ้แล้วแพ้ยาวเลย
ค่ะ
แล้วคราวนั้นพอแพ้ยาวปุ๊บก็เป็นเรื่องอีกพอคุณหมอก็ต้องรักษาใช่ไหมครับมาที่ The Touch นะครับเบื้องต้นต้นๆเลยมันจะได้หายไวๆครับผม
ป้องกันดีกว่ามาแก้ไขทีหลังนะเพราะฉะนั้นหนุ่มๆค่ะนะคะใครแบบว่า
ใช่ครับใช่ เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
เห็นคุณ James Ma บอกโหถ่ายละครกลางแดดกลางทะเล
เนี่ยมา The Touch เสร็จปั๊บนะกลับไปดูบอลปุ๊บเนี่ยแค่นี้เองไม่มีอะไรเลย
แมนแมนก็เตะบอลคลาสเข้าเดอะทัชได้
ใช่ช่วงนี้มีบอลยูโรด้วยครับผมมาปุ๊บเขาไม่ทำคุณถึงตีสองเที่ยงคืนหรอครับเขาต้องปิดครับคลินิกยังไงก็กลับไปดูทันครับผม
ใช่ ใช่ค่ะตั้งแต่ห้างเปิดยังห้างปิดนะมาหาเราได้หรือช้อปปิ้ง
ครับผม
ค่ะ
เพลินๆก็แวะเข้าไปได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะกับการดูแลตัวเองเป็นเรื่องง่าย
ครับ ใช่แล้วครับ
สบายสบายฟินๆกันไปนะคะ
ครับผม
ๆใช่ค่ะแล้วก็เนาะหลายๆคนโดยเฉพาะสาวๆเนี่ย FC เยอะเหลือเกินค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะรู้กันบ้างแหละว่าผู้ชายแสนมี
ครับผม
perfect หล่อๆอาการขนาดนี้ออร่าขนาดนี้
ค่ะ
ไฟยังตาเหรอคะ
เขินครับเขินครับเวลา
สาวๆอาจจะอยากทราบว่าถ้า อย่างคุณ James Ma จะ
ครับ
ค่ะ
มองผู้หญิงอันดับแรกเดินมา10 คนคุณ James Ma จะมองที่อะไรก่อน
อันนี้อยากรู้ด้วย ค่ะ
คำถามยากไปเหรอคะ
มีหันไปสบสายตาเหล่าบรรดา FC นะคะ
มันเป็นคำถามที่ยากมากนะครับสำหรับคุณผู้ชายทุกคนคือมันเป็นเวลาใครมาถามอย่างนี้เราตอบยากครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า บางทีคือเรา ไม่ได้ใช้ตามองเราใช้ใจมองครับผม จริงๆครับ คือเรื่องพวกนี้คือมาอธิบายยากครับแต่ว่าอย่างที่บอกใช้ใจมองครับพอใจ
ค่ะ
ค่ะ
มองปุ๊บถ้าเกิดมันใช่คือมันใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องมีความมั่นใจกับตัวเองไว้เยอะๆครับผม
อืม อ
นี่แหละค่ะก็เหมือนที่คุณ
ื ม
James Ma ได้บอกเราต้องคนมันมั่นใจในตัวเองอ่ะมีความมั่นใจบุคลิกนี้แล้วคุณจะทำอะไรมันก็กลายเป็นเสน่ห์ในตัวเองนะคะเพราะบางทีคนเรา
ใช่ครับผม
ต่างกันนิดเดียว
ค่ะ
ครับ
บุคลิกภาพความมั่นใจนี่แหละค่ะสำคัญมากๆอะไรก็แล้วแต่ต้องมั่นใจมาก่อนนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่มั่นใจคนยังกล้าๆกลัวๆอยู่อยากหาที่มันปลอดภัยแบบ
ใช่ครับถูกต้องครับ
100% เต็มที่นี่ค่ะแนะนำเลย
อืม
The Touch Clinic ค่ะ
ใช่
มีหลายสาขาด้วยบอกโหพอ่ใช้ใจมองตอนนี้ทุกคนกำลัง
ใช
เพราะว่าเป็นคนตาเล็กครับ
สะกดจิตคุณ James Ma อยู่ อ๋อ
เลยต้องใช้ใจมองครับผม
อะไรคะ
คือไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับก็เลยพูดอย่างนี้ครับ
คือพูดอะไรก็กรี๊ดหมดอ่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
มีใครอยากถามคำถามเลยไหมคะด้านล่าง
มีไหมเอ่ย มีไหมคะ
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
ผลงานผลงาน
ผลงานใช่ไหมครับ
ผลงานดีกว่าอัปเดตกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องสายธารหัวใจกับอาคมอยู่ครับก็
สองเรื่องเลย
สองเรื่องเลยครับก็อย่างที่บอกว่ายิ่งทำงานหนักเราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองครับผมเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
ติดตามด้วยครับปีหน้าครับผมแล้วก็มีอีกหลายผลงานเลยครับที่จะได้ดูกันครับเมื่อไหร่ก็
เอาสองเรื่องก่อนสองเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องแรก
สายธารหัวใจ
เล่นกับนางเอกใครคะ
มิ้นท์ชลิดาครับผม
โอ้ยด้านล่างก็รู้อีก
รู้ครับผมเพราะถ่ายไปแล้วแล้วก็ ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับมิ้นท์อีกรอบหนึ่งครับผม
แล้วอย่างเรื่องนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ค่ะ
คือถ่ายอย่างเดียว
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ครับเลขไม่เก่งพอครับผม
และอีกหนึ่งเรื่องล่ะคะอีกหนึ่งละคร
อาคมเหรอครับอาคมก็ถ่ายไปได้เกือบ
ค่ะ
40% นะผม
ค่ะ
ครับ
นางเอกคือ
มากกี้ครับผมมากกี้นี่เองใช่ก็แต่
คุณมากกี้
ทั้งสองเรื่องจะเป็นสไตล์จะไม่เหมือนกันนะผมก็ฝากดูด้วยใครที่คิดถึงผมเล่นละครแอคชั่นก็รอดูอาคม
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่คิดถึงเล่นดราม่าก็รอสายทานหัวใจครับผม
เรียกว่าเอาใจกันไปทุกรสชาตินะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าผลงานหายหน้าหายตาไปไหนหรือเปล่าดีใจได้นะคะไม่ไปไหนมีให้อัปเดตกันตลอดทั้งปีแน่นอนแต่ว่าบางท่านบอกว่าคิดถึงอ่ะอยากอัปเดตในเรื่องของโซเชียลทุกๆวันอยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตยังไงกันบ้างมีช่องทางไหนให้ได้ติดตามบ้างคะ
ไม่ไปไหนครับ ใช่แล้วครับผม เมื่อก่อนนะพอคนถามคำถามนี้เราจะบอกว่าเราไม่มี
ค่ะ
IG ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมมี IG คนคนหนึ่งครับให้ทุกคนไปกดไลค์ครับผม
ว้าว ค่ะ
พี่อาครับ
ไอจีพี่อา
พี่อาผู้จัดการผมนะข้างบนสำหรับใครที่งงๆนะ
พี่อาอยู่ไหนคะอยู่ด้านหลัง
กด
ค่ะ
AARSHAR นะครับผมจะเป็นรูปแมว2ตัวนอนข้างๆกันอยู่นะครับไปกดไลค์เลยครับรับรองว่าจะทราบข่าวของผมเร็วมากๆครับผม
ค่ะ
ใช่ครับเอาให้ถึงล้านเลยนะครับผม
follow ด้วยกดไลค์และ follow ด้วยนะคะ
ครับ follow ด้วยไป follow ครับผม
ถ้ารักเจมาก็ไปติดตามนะคะพี่อา
ค่ะ
ใช่ใช่
ได้
ใช่
ครับใช่
เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
จะเป็นเหล่า
ใน Facebook ของแฟนคลับทุกคนก็ได้คือทุกคนจะมีหลากหลายเพจครับผมหรือไม่ก็
แฟนคลับ
ค่ะ
ติดตามนี่ครับ The Touch ครับเวลาเรามางาน The Touch
ใช่
ใช่เลย
ก็ติดตามได้ครับผมติดตามข่าวสารของ The Touch ด้วย
ถูกต้องค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะที่เราให้ใส่แฮชแท็กไว้
ใช่ค่ะ
The Touch BKK คุณคิดถึงเมื่อไหร่คุณเข้าไปที่แฮชแท็กนี้คุณจะเห็นค่ะประมวลภาพกิจกรรมต่างๆจากคุณ James Ma ที่มาเยี่ยมเยียนบนเวทีแห่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยถ่ายรูปแบบ exclusive กับแฟนคลับอย่าลืมค่ะถ่ายรูปแล้วมีคลิปมีวิดีโอต่างๆอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะ The Touch BKK ฝากไว้ด้วยเพื่ออะไรคราวหน้าจัดงานอีกเชิญมาแน่นอนกับคุณ
ครับผม ใช่ฝากด้วยครับ
James Ma ค่ะ
ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วมีใครอยากจะถามอะไรไหมตัวเธอ มีไหม
มีไหมคะ
อะไรคะ
จะทำเป็นมองไม่เห็น
ต้องเห็นแล้วแหละชูขนาดนี้
ครับผม
ถามไหม
ถาม
วันเกิดคุณ James Ma คุณ James Ma อยากจะได้อะไร
อยากจะได้อะไรน่ารักมากเลยอะคำถาม
อะไรก็ได้ครับผมจริงๆเราไม่ได้คือปีนี้เราค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วครับละครทุกคนชอบแค่นี้ก็เป็นของของวันเกิดที่เจ๋งมากมากมากเลยครับขอบคุณครับ
โอ้โหเรียกว่าขอเรตติ้งเยอะๆขอเรตติ้งเยอะๆค่ะ
พระเอกจริงๆค่ะดูจากคำตอบแต่ละคำตอบสิ
น่ารักมากเลยนะ
ครับ
แต่เขาตอบมาจากใจจริงจริงๆใจของพระเอกไง
พระเอกพระเอก ใช่ถ้างั้น
หน้าตาของพระเอก
พูดถึงละครนิดนึงละกันเพิ่งจบกัน
ค่ะ
ครับ
ไปกับกระแสค่ะโอ้โหเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษกับหมอวัดเป็นยัง
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ไงบ้างคะกับกระแสที่ได้รับ
ก็ ดีครับดีใจที่ทุกคนชอบเราในคุณหมอสัตวรรษในตัวละคร
ค่ะ
ท่านนี้นะครับแล้วก็ดีใจที่ ทุกคนก็ให้ฉายาโน้นฉายานี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งขอบคุณที่ชื่นชอบคุณหมอสัตวรรษชื่นชอบละครของพี่แอนที่ผมเล่นกับคิมเบอร์รี่ครับขอบคุณมากๆครับผมดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะ ตบมือให้หมอวัดหน่อยสิคะโอ้โห พูดขนาดนี้แล้ว
เขาคือ เรื่องนี้ต้องบอกว่าดูไปก็จิกหมอนฟินกันไปนะ โอ้โหกลางทะเลก็ไม่เว้น
ดูสิเล็บยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
คือกลางทะเล
เล็บผักยังไม่ขึ้นเลย
ก็เกือบกิ้งกันได้อะ ร้อนไหมอยากจะถาม
อะไรนะครับผม
ร้อนไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ
ตอนกลางทะเลอะค่ะ
อ๋อ คือ ทะเลไม่ร้อนนะเพราะทะเลบ้านเราอากาศดีมากเลยครับผมการท่องเที่ยวประเทศไทยสุดยอดเลยครับผม
สุดยอด
นี่
ครับผม
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณ James Ma ค่ะให้ฝากนิดนึงเกี่ยวกับการดูแลค่ะผิวพรรณสุขภาพร่างกายแล้วก็
ค่ะ
The Touch ค่ะ
เชิญค่ะ
ก็สำหรับทุกคนนะครับผมงาน The Touch วันนี้นะครับเป็นงานที่ดีมากเพราะว่าเราจะมาหาข้อถ้าเกิดเราจะมาหาข้อมูลเรื่องการดูแลตัวเองผิวหน้านะครับผมที่นี่มีผู้เชี่ยวชาญเยอะมากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นมาได้ที่ The Touch ที่นี่และทุกสาขานะครับแล้วก็ตามติดงานของ The Touch ที่เขาจะจัดตลอดเวลาด้วยนะครับมีนักแสดงมีทุกคนมากันเยอะมากๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะมามีความสุขมาได้ความรู้นะครับผมแล้วมาหาผู้เชี่ยวชาญก็อย่าลืมมานะครับ The Touch ครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดมากค่ะนะคะแล้วก็ใครที่คิดถึงนะคะ วันนี้ก็